คลิปนี้ก็มาสอนสักเส้นโค้งพื้นฐานง่ายๆนะครับ เส้นโค้งจะแตกต่างจากเส้นตรงตรงที่มันมีการบิดข้อมือนะครับ พอเราลากโค้งมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ข้อมือจะบิดไม่ไหวนะครับ ก็ให้เราต่อเส้นนะครับ อาจจะลากไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ พอสุดข้อมือแล้วเราก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ต่อเส้นให้เป๊ะแล้วก็ลากไปจนสุดนะครับ จะลากขึ้นลากลงก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็จะลองลากลงดูนะครับ ลงมาจนสุดข้อมือแล้วค่อยต่อเส้นแล้วก็ลากต่อจนสุดนะครับ ก็โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการฝึกลากทีเดียวนะครับ โดยไม่ต้องต่อเส้นนะครับ เราก็ลากไปเลยนะครับ ทีเดียวปุ๊บ พยายามหามุมข้อมือให้ดีๆนะครับ ให้ลากได้สุดในครั้งเดียวนะครับ เป็นการฝึกการหมุนข้อมือนะครับ โอเคก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการลากเส้นโค้งในวงแคบๆนะ พอถึงจุดที่ข้อมือบิดไม่ไหวก็ให้หยุดนะครับ แล้วค่อยต่อเส้นนะ เปลี่ยนตำแหน่งและต่อเส้นไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ เส้นโค้งวงแคบจะยากนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆทำแล้วค่อยๆต่อเส้นไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ ตั้งสมาธิให้ดีๆนะครับ ขยับตัวให้อยู่ในตำแหน่งที่เราถนัดที่สุดนะครับ แล้วก็ต่อเส้นไปจนสุดนะครับ ก็โอเคเป็นประมาณนี้นะครับ ไปลองฝึกกันดู ถ้าสนใจเรียนสักก็ทักมาในเพจร้านหรือในไลน์ตามนี้